ก็ความนอบน้อม จึงมีแด่องค์ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมทั้งพระธรรม พร้อมทั้งพระสงฆ์ ขอน้อมสักการะบูชาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่เคยแนะนำพร่ำสอนทั้งทางด้านปริยัติปฏิบัติมา ซึ่งหมายมีพระอุปัชฌายะ คือหลวงปู่ครูบาวัดพระพุทธบาทตากผ้าเป็นต้น ด้วยความเคารพรักอย่างสูงยิ่ง Good morning อรุณสวัสดิ์ จากวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ อาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณ หรือ ตุลุงเกษม เขมจิตโต ก็จะได้ น้อมนำเอาพระธรรมคำสอน ในทางพระพุทธศาสนามา ขยายความ เป็นธรรมะรับอรุณเหมือนกับที่ผ่านผ่านมา ท่านสาธุชนทั้งหลาย มีคน พูดเสมอว่า ทำดีไม่ได้ดี เมื่อไม่ได้ดีก็มีแต่ความทุกข์ใจ เป็นทุกข์ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนกระทั่งว่า เฒ่าแก่ชราก็ยังทุกข์อยู่ ก็พูดว่าทำดีไม่ได้ดี จะเป็นไปได้อย่างไรในทางพระพุทธศาสนาบอกว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กัลยาณังวาปาปกังวา ดีก็ตามชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ดีก็เป็นผล ชั่วก็เป็นผล ดีก็มีผลเป็นสุข ชั่วก็มีผลเป็นทุกข์ ฉะนั้น คำที่ว่าทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วไม่ได้ชั่วนั้น เป็นหลักที่ไม่เป็นความจริง หลักความจริงก็คือทำดีก็ต้องได้ดี ทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว แต่ที่ว่าทำดีแล้วทำบุญแล้วทำไมทุกข์ ทำไม ยากจนอยู่ บางที คนบางคน ทำแต่บาปแต่กรรมทำไมเขายังร่ำรวยอยู่ ตัวนี้เป็นข้อ ที่เข้าใจกัน และคิดว่าเป็นอย่างนั้น ในหลักธรรมพุทธศาสนาท่านกล่าวไว้ว่ายาที่สังวปเตปิชัง ตาที่สังลปเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง ซึ่งแปลว่าบุคคล หว่านพืชเช่นไร ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ผู้ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว จะมาขยายความว่า ความดีความชั่ว มันมีคำว่าอดีตและปัจจุบัน คือบางทีเราทำความดีแต่เราได้รับความลำบาก ก็เพราะกรรมอดีตของเรามีอยู่ กรรมอดีตก็คือกรรมเก่าที่เราสร้างความชั่วเอาไว้ มันก็ยังให้ผลอยู่ แต่คนที่ ทำความชั่ว กลับมีความสุขก็เพราะกรรมดีที่เขาเคยทำไว้ ยังให้ผลอยู่ ฉะนั้นจึงมีคำว่า กินของเก่า ดังที่ นางวิสาขา มหาอุบาสิกาในครั้งพุทธกาล ที่นางมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเพราะนางบรรลุโสดาบันแล้ว แต่พ่อของสามี กลับ นับถือลัทธิอื่นลัทธิเดียรถี ไม่ได้ทำบุญไม่ได้ใส่บาตรไม่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมอะไร แต่เขาเป็นเศรษฐี ไม่ได้ทำบุญเลยแต่เป็นเศรษฐี เพราะอะไรนางบอกว่า เขากินของเก่า เมื่อพูดว่ากินของเก่า พ่อสามีก็โกรธ โทษนางวิสาขาว่ากล่าวคำหยาบคาย หาว่ากินของเก่าคือกิน สิ่งปฏิกูลกินอุจจาระทำนองนั้น กินของเก่า ในที่สุดก็ได้ความหมายว่าคำว่ากินของเก่าในที่นี้ หมายถึงบุญเก่า กำลังเสวยบุญเก่าอยู่ อยู่ดีมีสุขมีกินมีนอนมีใช้ อุดมสมบูรณ์นี่คือบุญเก่า เมื่อกินของเก่าอยู่ของใหม่ไม่ได้ทำคือไม่ได้สร้างบุญใหม่ สร้างแต่บาปอกุศล เมื่อบุญเก่าที่ได้สร้างไว้หมดลงเมื่อไหร่ เมื่อนั้น กรรม ใหม่ ที่ทำอยู่ ก็ทำให้ ได้รับผลลำบากในภายหลัง เราก็จะเห็นตัวอย่างมากมาย ในชาดกต่างๆในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงเอาไว้ ทั้งๆที่ตัวเองทำความดีมาตลอด ทำบุญมาตลอดแต่สุดท้ายก็ต้องมาลำบาก ไม่ต้องยกตัวอย่างใคร ที่เรานึกไม่ถึงหรอกนึกได้ก็คือ ท่านมหาโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า สุดท้ายท่านต้องมรณภาพโดยการถูกฆ่า โดยการถูกฆ่า จาก โจรห้าร้อย เกิดมาชาตินี้ทำความดีตลอด สร้างบุญตลอด เป็นถึงอัครสาวกของพระพุทธเจ้า ทำไมจะต้องมาได้รับกรรมลำบาก ถึงถูกฆ่าตาย ความจริง ท่านอาจจะหลบหลีกได้อย่างเช่นว่าเหาะไปเหมือนกับว่า พวกโจรทั้งหลายนะ่ะถูกว่าจ้างมาจากพวกเดรัจฉีผู้นอกศาสนา ให้มาฆ่าท่าน พอจะมาฆ่าท่านท่านก็หลับตา แล้วก็ อธิษฐานให้หายตัว ไม่มีใครมองเห็นท่าน ถ้าจะนั่งตรงไหนจะเป็นมดเป็นแมงเป็นนกเป็นหนูท่านทำได้หมด หลบหลีกได้ ใครก็ฆ่าท่านไม่ได้ เมื่อ คิดอย่างนี้ก็ท่านก็ทำก็รอดพ้นจากการถูกฆ่า แต่พวกเดรัจฉีทั้งหลายก็ยังไม่ละความพยายาม เห็นท่านเดินเข้าไปในกุฏิ ก็พากันไปล้อมกุฏิจะฆ่าท่านอีก ท่านก็แสดงให้เขาเห็นว่าท่านมีฤทธิ์ เหาะไปทางอากาศไม่มีใครจะทำร้ายท่านได้ ถ้ามันนึกว่าเอ๊ะทำไม เราไปทำอะไรให้เขา เขาจึงจะมาทำร้ายเรา ชาตินี้ทั้งชาติเราทำแต่บุญกุศลทำแต่ความดี เป็นถึงอัครสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ถูกคนมากลั่นแกล้งทำลายเพราะอะไร คงจะเป็นชาติปางก่อนและกำมัง ท่านก็นั่งตรวจดู ปุพพชาติชาติที่ผ่านมาโอ้ เราก็สร้างความดีมาทั้งชาติ ย้อนไปอีกชาติหนึ่งเราก็สร้างความดีมาทั้งชาติเหมือนกัน ยังไม่มีอะไรที่จะไม่ดีที่จะบกพร่องเลย ก็ตรวจถอยย้อน อดีตชาติผ่านไปหลายภพหลายชาติจึงพบว่ามี ชาติหนึ่ง เคยทำร้ายพ่อแม่ อ๋อกรรมนี่เอง ที่มาดลบันดาล ให้พวก โจรทั้งหลายมาฆ่าเรา เพราะเราเคยกลั่นแกล้งมารดาบิดาด้วยการทุบตีมารดาบิดา บอกว่าเป็นโจรห้าร้อย เพราะพ่อแม่ เป็นผู้ ตาบอดทั้งสองคน ไม่เห็น แต่ด้วยการถูกยุยงจากภรรยา จึง ไปฆ่าแม่ฆ่าพ่อ อ้างว่าเป็นโจรมาทำร้ายที่สุดกรรมเก่าอันนั้นเองตั้งหลายร้อยชาติแล้ว มา ตามทันท่านถึงชาติสุดท้ายนี้ ท่านโมคคัลลานะ ท่านมองเห็น กรรมเก่าแล้วท่านก็จะไม่หลบหลีกละ เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ต้องยอมรับกรรม ที่เราได้สั่งสมเอาไว้ในแต่ ปุพชาติ ก็เลยเข้าไปนอนในกุฏิบนเตียง โจรทั้งหลายเห็นก็เข้าไปอีก คราวนี้เห็นท่านนอนอยู่บนเตียง ก็พากันเอาดาบฟาดฟันท่านลาบจนละเอียด คาเตียงท่านมรณภาพ หรือนิพพาน บนกุฏิของท่าน จนร่างกายท่านแหลกละเอียดหมด แล้วพวกโจรก็ล่าถอยไปถึงว่าทำสำเร็จแล้วกรรมที่ท่านได้สั่งสมเอาไว้ เป็นกรรมอันหนักเป็นบาปอันหนัก ตั้งสี่ห้าร้อยชาติก็ยังไม่หมดกรรมนั้น ฉะนั้นท่านจึงยอม ยอมให้โจรฆ่า แต่เมื่อโจรไปแล้วท่านก็อธิษฐาน ให้กลับมาเป็น พระดังเดิม เขาเรียกโมคคัลลานะต่อกระดูก นะจึงเป็นพระเหมือนเดิม เหมือนกับไม่ได้ถูกอะไรทำร้าย ท่านก็ไปกราบลาพระพุทธเจ้า แล้วก็กลับมานิพพานที่เดิม อีกทีหนึ่ง อันนี้ พูดถึงว่า ท่านโมคคัลลานะท่านทำความดีมาตลอดหลายภพหลายชาติแต่กรรมเก่า บาปเก่าที่เคยสั่งสมเอาไว้ มันก็ยังรออยู่ที่สุด เราทั้งหลายก็มาพิจารณาว่า เออ วันนี้เราทำดีเมื่อวานเราทำดี ตั้งแต่ ปีใหม่มาหรือว่าหลายๆเดือนมา ศีลเราไม่เคยบกพร่องเลย สัตว์เราก็ไม่ได้ฆ่า ลักของใครโกงของใครเราก็ไม่โกง เราไม่เคยนอกใจหรือว่าล่วงเกินสามีภรรยาผู้อื่น เราไม่เคยโกหกหลอกลวงเราไม่เคยเสพสิ่งเสพติดทั้งหลาย นี่คือเรามีศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์แล้ว เมื่อศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์แล้วถือว่า บุญอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่ทำไมเราจึงต้องมาลำบากแต่หลายอย่าง บางทีก็ เขามายืมปัจจัยเงินทองเรา ยืมแล้วยืมอีกแล้วก็ให้แล้วให้อีก ก็ไม่คืนสักทีแล้วก็ไม่เข็ดให้เขาอีก นี่มีคนบ่นมาหลายคน มาให้ เราได้ลำบากภายหลังมาเงินทองเราก็ไม่มีใช้เขาก็ไม่ยอมใช้จ่าย แล้วมาคิดว่าเอ๊ะทำไม เขาจึงทำกับเราแบบนี้ แต่เราไม่มีปุพ เรียกว่า ปุเพ นิวาสนุสติญาณไม่สามารถจะระลึกชาติได้ว่าเราทำอะไรไว้กับเขาบ้าง ต้องเป็นกรรมเก่าแน่นอน ฉะนั้นกรรมใหม่ เราทำดีแต่ถูกคนเบียดเบียนให้ได้รับความทุกข์ก็เพราะเราเคยเบียดเบียนเขามา ไม่รู้ว่าปางไหนชาติไหน ทำอย่างนี้ก็ได้ เหมือนกับหลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านมาบวชตอนแก่ และท่านมีลูกมีเมียมาก่อนแล้ว แต่ท่านก็ยังสามารถบรรลุธรรมได้ที่อำเภอพร้าวเชียงใหม่แห่งนี้ เพราะท่านก็คิดว่าปลงเรื่องกรรมนั่นแหละ คือทีแรกท่านก็คิดว่าเออ เมื่อภรรยาของเรา มีความมักมากในกามคุณ ไม่พอดี มีเราเป็นสามีแล้วยังอยากจะมีคนอื่นอีก ท่านก็เกิดความโกรธความแค้นมา แต่ด้วยคิดว่า คนเรามีกรรมเป็นของตน ที่เขาทำ กับเราเช่นนี้ ก็คงจะเป็นกรรมที่เราทำกับเขาเช่นนี้ให้แก่เขาเมื่อก่อนก็ได้ ก็เลยยก ภรรยาให้กับ คู่ชีวิตใหม่ของเขาเรียกให้ชู้ไป แล้วก็ถือวิกฤตเนี้ย เป็นโอกาสเข้าหาธรรม เป็นโอกาสมาปฏิบัติธรรม แล้วท่านก็สามารถจะถึงธรรมได้บรรลุธรรมได้ ฉะนั้นเราจงมาพิจารณา ตัวเราเองว่าที่เราลำบากบ้างทุกข์บ้างเนี่ย เราก็มีกรรมของเราอยู่ แต่ถ้าหากว่าเราได้รับความทุกข์เราก็ โกรธแค้นเกลียดเบื่อหน่ายอยากจะทำร้ายคนอื่น อย่างนี้ก็เป็นการสร้างกรรมเพิ่มอีก ฉะนั้นเราจงปลง นะถ้าหากว่า เราได้รับทุกข์อะไรแล้วก็แก้ไขไปตามสภาพ แต่เราไม่ต้องไป อาฆาต ไม่ต้องไปจองเวรจองกรรม เพราะกรรมมันมีของมันอยู่ มันเป็นหลัก สัจธรรมของมันอยู่แล้ว ถ้าเราไปทำชั่วกับใคร ชั่วนั้นก็ถึงเราแน่ ใครมาทำชั่วกับเรา ชั่วนั้นก็จะถึงเขาแน่ เท่านั้นเอง เราไม่ต้องไปแช่งไม่ต้องไปด่าหรือไม่ต้องไปอาฆาตจองเวรอะไร เป็นไปของมัน ตามอัตโนมัติของมัน ฉะนั้นเราถ้าหากไม่รู้จักวาง ไม่รู้จักปลงแล้วเนี่ยเราก็ทุกข์ใจ ทุกข์ใจหงุดหงิดใจใจเราก็เศร้าหมอง นั้นเราก็ระมัดระวังต่อไปเนี่ย การคบคนเนี่ยสำคัญนะ คบคนดีคบคนชั่ว ทำให้เราดีทำให้เราไม่ดีก็เพราะการคบคนนี่แหละดูก่อนนะ ฉะนั้นเรา จงรักษาจิตของเราให้ดี อะไรมันจะเกิดขึ้นจะทุกข์ จะสุขจะลำบากอะไรก็ เราทำใจของเราให้ดีไว้อย่าให้ใจของเราเศร้าหมอง นี่ก็เป็นข้อคิด ยามเช้าวันนี้ที่ว่าทำดีไม่ได้ดีนั่นแหละมันก็ได้ดีอยู่ แต่ว่า ความชั่วที่เราทำไว้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันกำลังดลบันดาลให้เราได้รับกรรมชั่วนั้นอยู่ เราก็ต้องยอมรับไปก่อนแล้วก็สั่งสมความดีเอาไว้ ฉะนั้นความดี ไม่มีขาย ใครอยากได้ ต้องทำเอง กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม หลบหลีกกรรมไม่ได้แต่เราสร้างกรรมดีเราสร้างได้ สร้างกรรมชั่วเราสร้างได้ เราจะสร้างสิ่งใดระหว่างดีกับชั่ว อะไรคือทำดีพูดดีคิดดี อะไรคือทำชั่วพูดชั่วคิดชั่ว เราควรจะเลือกเฟ้น ทำ คิดพูดแต่สิ่งที่เป็นสุจริต ที่ดี เว้นจาก การ กระทำการพูดการคิดที่เป็นทุจริต ที่เป็นทางชั่ว ฉะนั้นเช้าวันนี้ ก็ขอฝากข้อคิด ไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านสาธุชน โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ